ห้ามพลาดคลิปนี้ เผยรถที่เหมาะกับพ่อบ้านสมัยใหม่ Mitsubishi Xpander Special Edition ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะคะ รวมถึงเทรนด์ในการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นในการเลือกรถค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่เราใช้แบบเพราะความจำเป็นอีกต่อไปนะคะ มันต้องเป็นการบ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ หรือบุคลิกของเราหรือศักยภาพและคุณภาพชีวิตของเราด้วยค่ะ และโดยเฉพาะคุณพ่อมือใหม่นะคะ หัวหน้าครอบครัวค่ะ รถเป็นสิ่งสำคัญมากที่คุณจะสามารถทำได้ทุกๆ กิจกรรมกับคนในครอบครัวของคุณค่ะ และที่สำคัญคือนอกจากความปลอดภัยแล้วค่ะ รถจะต้องดูดีมีสไตล์ ทันสมัยเหมาะกับคุณพ่อยุคใหม่ในยุคนี้ค่ะ วันนี้ฝ่ายอัปเดตข่าวสารมิตรแท้มอเตอร์ค่ะ ก็ได้นำข้อมูลของ Mitsubishi Xpander Special Edition นะคะ มาเปิดเผยให้กับคุณพ่อยุคใหม่ค่ะ ที่จะไม่พลาดรถดีๆ แบบนี้ไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยที่ดีไซน์ภายนอก ดีไซน์สปอร์ตเข้มรอบคันค่ะ สะท้อนตัวตนที่โดดเด่นให้ทุกเส้นทางของชีวิตพิเศษ ด้วยกระจังหน้าสีดำ กันชนหน้าสีดำ และกันชนหลังตกแต่งสีดำ กระจกมองข้างสีดำ ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี คิ้วขอบกระจกประตูและคิ้วตกแต่งด้านข้างสีดำ ล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบหก นิ้ว และกรอบรองที่จับประตูเป็นสีดำ ก็คือง่ายๆว่าแต่งรอบคันนะคะสีดำทรงสปอร์ตสุดๆค่ะ ตรงฝากระโปรงมีสัญลักษณ์ Xpander ค่ะ บอกเลยว่าขับยังไงก็ดูเท่มาก และสีมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ ได้แก่สีแดง Spirit Red สีดำ Jet Black Mica สีขาว Cloud White Pearl และในส่วนของภายในค่ะ มาพร้อมความอเนกประสงค์แบบ เจ็ด ที่นั่งค่ะ บอกเลยว่าลูกๆของคุณนั่งรถสบายแน่นอนค่ะ จะชวนเพื่อนบ้านไปเที่ยวด้วยกันก็ยังไปได้เลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ การปรับเบาะเนี่ยสามารถปรับได้หลายรูปแบบ คุณจะขนสัมภาระสำหรับการเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ หรือจะขนอุปกรณ์ในการทำงานของคุณ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่คุณเนี่ยอยากจะไปใช้ไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ ก็เป็นเรื่องง่ายดายเลยไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งหรือปั่นจักรยาน ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังยังมีแผงควบคุมระบบปรับอากาศให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าเย็นสบายทั่วห้องรถแน่นอน และในส่วนของด้านหน้าห้องผู้โดยสารนะคะ จุดเด่นสำคัญเลยคือหน้าจอระบบสัมผัส เอส ดี เอ ขนาด เก้า นิ้วค่ะ รองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน Apple CarPlay และ Android Auto จะฟังเพลงดูแผนที่รับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ เป็นเรื่องง่ายดายในการเดินทางของคุณเลยค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณพ่อยุคใหม่มากกว่านั้นนะคะ ก็คือแท่นชาร์จ wireless ค่ะ ต่อไปนี้ค่ะ คุณไม่ต้องเสียบสายชาร์จให้ยุ่งยากอีกต่อไปแล้วค่ะ การเดินทางเป็นเรื่องง่ายดายสำหรับคุณพ่อเลยค่ะ เอาใจคุณพ่อทันสมัยไปกว่านั้นนะคะ ก็คือความหรูหราค่ะ ด้วยหัวเกียร์และพวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ ดูดีมาก และนอกจากนี้ค่ะในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็มีปุ่ม Cruise Control ค่ะ ที่ช่วยล็อกความเร็วอัตโนมัติในช่วงที่คุณเดินทางไปต่างจังหวัดในระยะยาวค่ะ เอาใจคนในครอบครัวให้คุณพ่อมากกว่านั้นก็คือความอเนกประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของรอบคันในรถเลยนะคะ และรวมถึงที่ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ให้มาถึง สาม ตำแหน่งค่ะและในส่วนสุดท้ายค่ะ คือเครื่องยนต์และความปลอดภัยนะคะ เครื่องยนต์เบนซินไมเวก หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร มาพร้อมระบบวาล์วแปรผันด้าน ไอ ดี ไมเวกช่วยให้เครื่องยนต์มีอัตราเร่งดีเยี่ยม และประหยัดน้ำมัน และในส่วนของความปลอดภัยค่ะ แน่นอนค่ะ คุณมีรถที่ทันสมัยแล้ว สิ่งที่คุณพ่อหัวหน้าครอบครัวเป็นห่วงที่สุดคือความปลอดภัยของคนในครอบครัวร่วมเดินทางค่ะ ความปลอดภัยนะคะที่เป็นจุดเด่นของ Mitsubishi Xpander Special Edition ค่ะ เช่น ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ส่วนราคานะคะบอกเลยว่าถูกใจคุณพ่อยุคใหม่แน่นอนค่ะ เพราะราคาเริ่มต้นเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดจุดเด่นของ Xpander Special Edition ค่ะ ที่คุณพ่อสมัยใหม่ในยุคนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้ข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกมากกว่านี้นะคะสำหรับ Mitsubishi Xpander Special Edition นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้เลย ที่ มิตซูมิตรแท้ชุมพร และ มิตซูมิตรแท้ระนองค่ะ เราเป็นเจ้าใหม่ในจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองเลยค่ะสำหรับวันนี้ฝ่ายอัปเดตข่าวสารมิตรแท้มอเตอร์ขอลากันไปก่อนค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ